คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดรจิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ
ความรู้สึกที่เราเสียดายนะคะ หรือความรู้สึกที่เราเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วค่ะ มันอาจจะกระทบกระเทือนตัวเราหรือสร้างผลลัพธ์ที่ไม่ดีกับชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นการรู้เท่าทันประโยคเหล่านี้ค่ะ ทำให้เราเตือนสติหรือว่าตั้งสติตัวเองได้ค่ะว่าเราใช้ประโยคนี้มากน้อยเพียงใดนะคะ เพราะประโยคเหล่านี้ค่ะ มันอาจจะรั้งชีวิตเราก็ได้ ถ้าเราใช้อย่างไม่รู้ตัวหรือเราไม่รู้ตัวว่าประโยคเหล่านี้เนี่ยมันมีอิทธิพลกับชีวิตของเรานะคะ เราลองดูนะคะว่าประโยคที่เราพูดไปค่ะกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาแล้ว แล้วเรามาคิดณวันนี้เรามาประเมินสถานการณ์วันนี้แล้ว คิดไปเรียกว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นเนี่ย ประโยคเหล่านี้ได้แก่อะไรบ้างนะคะ จะเรียกว่ามีการจัดเรียงกลุ่มของประโยคเพื่อเราจะรู้ว่าอ๋อถ้ามันเกิดขึ้นกับเราประโยคเหล่านี้มันอยู่ในกลุ่มไหนหรือเราใช้เมื่อไหร่อย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เรามักใช้กับโอกาสที่พลาดไปค่ะ ต้องเรียกว่ามันมีโอกาสดีค่ะ แต่เรานั้นเลือกที่จะไม่ได้ทำอะค่ะ ดังนั้นค่ะมันเห็นเลยนะคะว่าที่เรารู้สึกเสียใจเรารู้สึกเสียดายนะตอนนี้ เป็นเพราะณวันนั้น เรามีความคิดลังเลค่ะ เรามีความคิดกลัวค่ะ และความคิดกลัวและความลังเลทำให้เราไม่กล้าค่ะ เราไม่กล้าที่จะหยิบหรือว่าคว้าโอกาสดีๆเหล่านั้น ประโยคนะคะ ณวันนี้เราก็เลยมักจะใช้ว่า รู้งี้นะ คุ้นๆกันไหมคะ ประโยคคำว่ารู้งี้นะ รู้อย่างนี้นะ เป็นประโยคที่โอ้โหใช้กันอย่างเรียกว่าคลาสสิกมากๆ ที่เราเรียกว่ารู้อะไรไม่เท่ารู้อย่างนี้ รู้อย่างเงี้ยฉันน่าจะลองทำดูอะ เสียดายเนาะ ตอนนั้นน่ะฉันไม่กล้า เสียดายที่ตอนนั้นกลัว ถ้าฉันกล้าอีกสักนิดนึงนะ อืม ชีวิตมันน่าจะดีกว่าเนี้ย ประโยคต่อไปนะคะ อืม ถ้าฉันตัดสินใจอีกแบบ ทุกอย่างคงไม่เป็นแบบวันนี้เนาะ ถ้าฉันตัดสินใจ วิธีการ B ไม่เลือกวิธีการ A เนี่ย ชีวิตของฉันคงไม่เป็นแบบวันนี้หรอก โอ๊ย ว่าไปแล้วฉันน่าจะคว้าโอกาสนั้นไว้นะ อืม ทำไมฉันพลาดสิ่งดีๆอ่ะ ทำไมฉันทำให้ตัวเองพลาดสิ่งดีๆ ทำไมฉัน พลาดจังเลยที่ฉันไม่ทำ และฉันไม่คว้าโอกาสนั้นขึ้นมา เห็นไหมคะว่าประโยคเหล่านี้ค่ะ เรากำลังใช้กับสิ่งที่มันดีในอดีตนะคะ แต่เพราะความลังเลเราค่ะ เพราะความกลัวค่ะ เพราะความไม่กล้าค่ะ ทำให้เราเลือกที่จะหยุดอยู่นิ่ง เรียกว่าอยู่ในคอมฟอร์ทโซนดีกว่า อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยค่ะ ด้วยพื้นที่ปลอดภัยเพราะเราคิดว่ามันไม่เสี่ยงนะ แล้วพอวันหนึ่งค่ะ พอวันเวลาผ่านไปเราเริ่มรู้สึกว่า จริงๆแล้ว เอ้ย เราก็แค่ก้าวออกมา แค่ก้าวเดียวเนี่ย ชีวิตคงไม่ย่ำอยู่กับที่แบบวันนี้นะคะ แต่อย่างที่ว่านะคะ คนเราไม่เคยรู้อนาคตค่ะ แต่สิ่งเหล่านี้คนเรามักจะพูดเมื่อเราก้าวมาถึงภาวะที่เรียกว่าปัจจุบัน แล้วสิ่งที่เราคิดณวันนั้นมันเป็นอดีตไปแล้วนะคะ แบบที่สองค่ะ เป็นความรู้สึกเสียดาย รู้สึกเสียใจจังกับสิ่งที่ได้ทำไปแล้วในอดีตค่ะ แต่สิ่งที่ทำไปแล้วในอดีตเนี่ย มันทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราคิดไม่รอบด้านค่ะ เรายังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนั้น เรายังไม่มีข้อมูลค่ะ เราตัดสินใจจากข้อมูลจากบริบทที่เรามีณช่วงเวลานั้น เน้นนะคะ คนเราบางทีตัดสินใจณช่วงเวลานั้น และพอในวันนี้ที่เป็นวันปัจจุบัน ช่วงเวลามันผ่านไปแล้ว เราก็เลยนึกเสียดายค่ะ เพราะณวันนั้นเราคิดว่าสิ่งที่เราตัดสินใจดีแล้ว มันอาจจะต่างจากข้อแรกนะคะ เพราะข้อแรกคือด้วยความกลัว ด้วยความไม่กล้า ด้วยความลังเลใจค่ะ ก็เลย อืม ไม่เอาดีกว่า เราก็เลยพลาดโอกาสที่ดีไป ความรู้สึกนะคะ ที่มันเกิดขึ้นในวันนี้มันก็เลยเป็นความรู้สึกเสียดาย สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เราก็มักจะใช้คำพูดว่า อืม ฉันเสียใจนะ ที่ฉันพูดคำนั้นออกไปอ่ะ กับแม่ ฉันเสียใจนะ ฉันไม่น่าพูดเลยอ่ะ จริงๆอ่ะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันไม่คิดจะทำแบบนี้หรอก อืม ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อ่ะ ฉันก็คงไม่ตัดสินใจทำอย่างนั้นนะ เอาเข้าจริง เอ้ย รู้สึกโกรธตัวเองเนาะ ฉันน่าจะคิดให้รอบคอบกว่านี้ก่อนจะตัดสินใจ ฉันไม่น่าบุ่มบามกับตัวเองเลยอะ อืม ทำไมฉันทำแบบนั้นไปได้นะ ทำไมนะ ฉันไม่เข้าใจตัวเองเลย ทำไมฉันทำแบบนั้นออกไป ฉันพลาดมากเลย ที่ฉันตัดสินใจครั้งนั้นน่ะ ฉันทำผิด มันผิดร้ายแรงมาก ฉันผิดพลาดจริงๆ กับเรื่องเรื่องเนี้ย ฉันพลาดมากที่ฉันเลือก สิ่งสิ่งนั้นไป ประโยคเหล่านี้ค่ะ เป็นประโยคที่สะท้อนว่าเรากำลังเสียดายกับสิ่งที่เรากระทำไปแล้วในอดีตค่ะ เพียงเพราะเงื่อนไขบางอย่างของตัวเรานะคะ ข้อสามค่ะ คือเสียใจค่ะ ที่ณวันนั้นเราไม่ได้ทำค่ะ ความเสียใจณวันนั้นที่เราไม่ได้ทำจะไม่ใช่เพราะว่าวันนั้นมีโอกาสนะคะ แต่ว่าเป็นความเสียใจที่ไม่ได้ทำเพราะวันนั้นเราเองละเลยค่ะ เรามองไม่เห็นความสำคัญและเราไม่เห็นคุณค่าค่ะ เพราะเราคิดว่า เอ้ย รอก่อนค่อยทำก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก ไว้ก่อนก็ได้ อืม คนคนนั้นเขาคงไม่มีปัญหาหรอก แปลว่าเรามองข้ามอะค่ะ พูดง่ายๆ และพอณวันนี้เราเลยรู้สึกว่าเสียดายจังนะคะ บางทีเรื่องราวเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับเรื่องของความสัมพันธ์ เช่น เสียใจนะที่อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ไปเยี่ยมคุณยาย ตอนแรกว่าจะไปแล้ว เสียใจมาก ถ้าวันนั้นได้ไปเยี่ยมคุณยาย เราคงได้มีโอกาสคุยกับเขาเป็นครั้งสุดท้ายนะ อืม เสียใจมากเลยอะ ถ้าวันนั้นนะ ฉันแค่ใส่ใจเขาสักนิดนะ วันนี้มันคงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอก เออ จริงๆวันนั้นนะ ฉันก็ไม่ได้คิดว่ามันสำคัญ ฉันก็เลยคิดว่าเรื่องอื่นเนี่ยมันสำคัญกว่าเรื่องเรื่องเนี้ย เสียดายที่เราไม่ได้ใช้เวลากับครอบครัวให้มากกว่านี้ ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้ช่วงเวลาดีๆของชีวิตมันหมดไปเรียบร้อยละ ถ้าฉันใช้เวลากับครอบครัว ฉันใส่ใจกับเขาได้มากกว่านี้ ชีวิตน่าจะไม่เป็นเช่นนี้หรอก จริงๆ เพราะฉันคิดว่าเรื่องราวนี้มันไม่สำคัญเนาะ ในอดีตฉันไม่คิดว่าแค่เรื่องของความฝันมันจะเป็นจริงได้ เสียดายที่ฉันไม่ได้ดูหรือว่าฉันไม่ได้ใส่ใจความชอบหรือว่าความฝันของฉันในวันนั้นเลย เพราะฉันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ ไม่งั้นวันนี้ฉันก็คงดีกว่าที่ฉันเป็นแหละ อย่างที่สี่เป็นเรื่องของความรู้สึกผิดค่ะ กับตัวของเราเอง ความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้นมันก็เลยตอกย้ำ มันเป็นการรู้สึกว่าเราผิดหวังกับสิ่งที่เราได้ทำลงไป เพราะฉะนั้นความเสียดายความเสียใจตรงนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นการตีตราการตราบาปตัวเองค่ะ คำพูดที่มักจะพูดก็จะเป็นคำพูดเชิงต่อว่าตัดพ้อตัวเอง ฉันไม่น่าเลย ฉันรู้สึกผิดหวังที่ตัวเองทำได้แค่เนี้ย ฉันไม่น่าเลยอ่ะ ฉัน แย่มากๆอ่ะ ที่ฉันไม่ฟังเขาอ่ะ มันก็เลยทำให้ชีวิตฉันเป็นแบบเนี้ย ก็สมควรแล้วไง ที่ชีวิตเป็นแบบเนี้ย เอิ่ม ฉัน พูดก็เพราะว่าปากฉันเป็นแบบนี้ไง ฉันแย่แบบนี้ไง มันก็ เสียดายนะ ฉันถ้าอารมณ์ฉันไม่เป็นแบบนั้นเนี่ย มันก็คงไม่พาตัวฉันมาถึงวันนี้หรอก ก็สมควรแล้วล่ะที่ฉันเป็นแบบเนี้ย อืม ก็สมควรน่ะ ชีวิตมันก็เลยต้องแย่ๆพังๆแบบนี้ไปแบบนี้แหละ ความรู้สึกเสียใจตรงนี้ค่ะ มันเหมือนกับเป็นการตัดพ้อต่อว่าตีตรากับตัวเองอะค่ะ มันทำให้เราเลยเกิดความรู้สึกผิด รู้สึกแย่ รู้สึกเป็นตราบาปกับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยนะคะว่าคนที่ใช้ประโยค ทางลบกับตัวเอง กับการตีตราตัวเอง กับการที่เราพูดว่ารู้อย่างนี้ น่าจะนะ ถ้าวันนั้นนะ บ่อยๆค่ะ การใช้ประโยคพวกนี้ค่ะ มันคือเป็นประโยคที่อาจจะบั่นทอนศักยภาพของเราได้ เพราะวันนี้ค่ะ เรารู้ละว่าสิ่งที่เราทำไป อาจจะด้วยความเขลา อาจจะด้วยความไม่รู้ อาจจะด้วยเหตุผลต่างๆ นานาประการ เราเลยใช้คำพูดพวกนี้มา ต้องเรียกว่าเราจะระงับ หรือว่าเราจะตัดตอน หรือเราจะลดละเลิกคำพูดเหล่านี้ค่ะ หรือมีคำพูดใหม่ที่จะเตือนตัวเองได้เร็วที่สุดได้อย่างไร เพื่อเราจะได้ก้าวหน้ากับตัวเองได้ดีขึ้น เพราะถ้าเราเรียนรู้ค่ะ ที่จะสังเกตตัวเองได้แล้วค่ะ นั่นแหละค่ะ เราถึงจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ คลิปหน้านะคะ มาเรียนรู้กันต่อว่า ถ้าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองออกจากคำพูดเหล่านี้ค่ะ มันจะมีคำพูดอะไรหรอ ที่มาแทนที่ค่ะ และทำให้สิ่งที่เราอาจจะเรียกว่าเลือกไปแล้ว และมันเลือกผิดค่ะ จะบอกว่าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยน แต่คำว่าชีวิตเปลี่ยนคำนี้นะคะ ในคลิปหน้าเราจะมาคุยกันว่าชีวิตเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้นะ ติดตามกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ